สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องนะ มื้อนี้ก็มาทักทายทุกคนจ้า แล้วก็มาส่งกำลังใจให้ทุกคนนะจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ให้ทำคลิปต่อไป อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอยนะจ้า เฮ็ดไปนำเดียวจ้า เฮ็ดคู่มื้อ เฮ็ดอย่างสม่ำเสมอ เป็นระเบียบวินัยของเฮาเองเนาะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอยเลยพี่น้อง เพราะเฮาส่งการบ้านคู่มื้อ ความสม่ำเสมอของเฮานี่แหละจ้า จะทำให้เฮาเนาะ ไปสู่ความสำเร็จนะจ้าทุกคน เพียงแค่เฮาอย่าทำผิดกฎของเขาเนาะ เขามีกฎระเบียบแนวใดก็ให้เฮ็ดตามนั้นเนาะ มันมีขอบเขตของมันอยู่แล้วเนาะทุกคน อย่าทำผิดกฎของเขาเด้อ แต่เพียงแค่เฮาส่งการบ้านเพิ่นคู่มื้อเนาะ ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำคู่มื้อ เฮ็ดคู่มื้อ ส่งคู่มื้อ แบบนี้แหละจ้ะ อ้ายมาร์คเขาชอบเนาะ เพื่อที่เพิ่นเนาะสิได้ดันคลิปของเฮาเนาะ เรามักแบบนี้ เรามักแบบใด เฮาก็เฮ็ดแนวนั้นเนาะพี่น้อง คือเฮาเนาะไปเที่ยวในไสก็อย่า ลองเปรียบเทียบเบิ่งเด้อ เฮาไปไสเนาะ มาไสเนาะ ไปเที่ยวไส เขาก็มีกฎระเบียบเนาะ เฮาก็ต้องทำตามกฎระเบียบของเขาเนาะพี่น้อง ไปไสก็อย่านะ เพื่อความปลอดภัยของเฮาเนาะ และเพื่อประโยชน์ของเฮา ของทุกคนเนาะทุกคนจ้า ให้เฮาเนาะทำดีเข้าไว้เนาะพี่น้อง เพื่อที่เฮาสิได้มีประวัติดีเนาะ เฮามาอยู่ในบ้านอ้ายมาร์คแล้วเนาะ มาอยู่บ้านของเขาแล้วเนาะ เฮาก็ต้องทำตามกฎระเบียบที่เพิ่นวางไว้เนาะพี่น้อง แล้วต้องทำตามที่เพิ่นวางไว้คือกันหั้นละ ก็คือว่าอ้ายมาร์คเขาชอบแบบว่าให้เฮาเนาะ มีปฏิสัมพันธ์เนาะ ส่งการบ้านเพิ่นคู่มื้อ เฮ็ดคู่มื้อ เพิ่นอยากให้เฮาเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อผลประโยชน์ของเฮาเนาะ เพื่อวันข้างหน้าของเฮาในระยะยาวเนาะพี่น้อง อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอยเด้อพี่น้องจ๋า ทุกคนเนาะ ถ้าเฮาเนาะส่งการบ้านเพิ่นคู่มื้อ อย่าคิดเด้อจ้าว่าเพิ่นจื่อเฮาบ่ได้เนาะ เพิ่นน่ะจื่อเฮาคู่มื้อ จื่อเฮาคู่คลิปเนาะจ้ะ แล้วก็เพิ่นก็เห็นพฤติกรรมของเฮา เฮาก็เลยต้องเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่อ้ายมาร์คเนาะ AI ของอ้ายมาร์คนะจ้ะ สิได้จื่อเฮาเนาะ จดจำเฮา ว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดอยู่ตลอด เฮ็ดคือคล้ายๆ ว่ามีประวัติที่ดีนะจ๊ะพี่น้อง ให้เฮาเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ เนาะ ถ้าเฮาส่งคู่มื้อ เฮ็ดคู่มื้อ เฮ็ดแต่แนวดีๆ นะจ๊ะ แม่ ลองเปรียบเทียบ คือเหมือนกับว่า ลาวเฮ็ดหยังก็อย่า เฮาเฮ็ดหยังก็อย่านะจ๊ะ เฮ็ดอยู่ไสก็อย่า ถ้าเฮาเฮ็ดแนวดีๆ นะจ๊ะ มันก็สิมีประวัติดีๆ ของเฮาเนาะ ในที่หัวสมองของไผก็อย่านะ ลองเปรียบเทียบว่าบ่แม่นแค่ในหัวสมองเนาะจ้ะ ความคิดไผก็อย่าเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดแนวดีๆ เขาก็สิคิดในทางที่ดีๆ ในตัวเฮานะจ๊ะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอย เพียงแค่เฮาเฮ็ดคู่มื้ออย่างสม่ำเสมอ แล้วมองไปที่เป้าหมายเด้อจ้ะทุกคน อย่าเพิ่งท้อเด้อจ้า มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ สู้ต่อไปนำเดียวเนาะ เพียงแค่เฮาเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอ มีระเบียบวินัยในตัวเองนะจ๊ะ ส่งการบ้านคู่มื้อ อ้ายมาร์คชอบให้เฮาเฮ็ดแนวนี้นะจ๊ะ แม่นไผก็อย่าเนาะ ให้เฮาสู้ต่อไปจ้า เพื่อที่อ้ายมาร์คเนาะสิได้มองเห็นในพฤติกรรมของเฮา แล้วเฮาสิได้มีประวัติดีๆ ในบั้งของเขาเนาะ เพราะเฮามาอยู่ในบั้งของอ้ายมาร์คแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ให้เฮาเฮ็ดแล้วก็สู้ไปนำเดียว เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้แม่ก็มาส่งกำลังใจให้ทุกคนเด้อ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอย อย่าเพิ่งคิดสั้นๆ หรือแบบว่าบางคนก็ท้อแบบนี้เนาะพี่น้อง สิบ่เฮ็ดแล้ว เฮ็ดมาเหิงแล้วแบบนี้นะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอยเด้อจ้า นี่คือการเริ่มต้นเนาะ ให้เฮาพยายามต่อไป ต้องมีวันของเฮาเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดคู่มื้อ ถ้าเฮาก็สิว่าเฮ็ดทำไปแล้ว โอ๊ย บ่เฮ็ดแล้ว ถ้าคิดแค่นี้นะจ๊ะ มันก็บ่มีผลสำเร็จของเฮาเนาะ เพียงแค่เฮาเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอ มองไปที่เป้าหมายอย่างเดียวเด้อจ้าพี่น้อง สู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า